เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับเมื่อนี้ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮาพาพี่พาน้องมาเบิงนะครับควายงามทางตลาดบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับเสาร์วันพุธนะครับผมผู้ใดมาหาซื้องัวเด้อครับพี่น้องนะครับตลาดมีทุกเสาร์วันพุธนะครับถนนเส้น ร้อยเอ็ด สารคามร้อยเอ็ดนะครับออกจากสารคามมาประมาณ7 กิโลนะครับตลาดบ้านหันนะครับติดถนนใหญ่เลยนะครับ ทันทีมาหาซื้อควายไปเลี้ยงนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องไปเบิ่งราคาควายนำกันนะครับสิถูกสิแพงมื้อนี้นะครับผมเดี๋ยวไปติดตามนำกันครับผมเอาครับสวัสดีครับพ่อนะครับมื้อนี้ได้ควายผูมาบ่ครับผม
วันนี้ได้กล้วยพอพันธุ์ครับ
เอาครับจักเดือนจักปีแล้วครับอายุเพิ่น
30 เดือนครับ
30 เดือนนะครับผมผู้พอพันธุ์นะครับอนาคตพอพันธุ์นะครับ เปิดร้านมาได้ครับผม
79,000ครับ
79,000นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับผม
090
090
841
841
5975ครับ
5975นะครับผู้พอพันธุ์นะครับเอาให้เบิ้งล่ำขาจังน้อยนะครับพี่น้อง เอาครับ ไผมักคอยาวๆนะครับ ล่ำยาวเบิ้งไทยนะครับ เอานะครับราคา70,000 กว่าบาทนะครับค่าห้องก็ต่อรองกันได้นะครับผมงัว
ต่อรองได้ครับต่อรองได้
เอาครับผู้ใดมักเนาะ
อันนี้คือราคาพร้อมส่ง
เอาครับพร้อมส่งเนาะ
แม่นครับ
เอาราคาพร้อมส่งนะครับเอาจูงยางให้เบิ้งกันนะพ่อเอาดึงให้เบิ้งง่ายๆนะครับ เอาราคาพร้อมส่งนะครับโอ้ยืนงามนะครับ เบิ้งนะครับ
ลูกปานสุรินทร์ครับ
เอาครับสาย
แม่มีมูล่ามานำครับ
เอาครับแม่ติดมูล่าเนาะเอาสายปานสุรินทร์แม่ติดมูล่านะครับผม ให้เบิ้งนะครับส่วนสูงก็อยู่
155ครับ
155นะครับเอาครับเอาจะตี150บวกนะพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ ลูกปานสุรินทร์นะครับแม่สายมูล่าเนาะ
แม่เป็นเพชรอุดรมูล่าครับ
เอาเพชรอุดรมูล่านะครับ
เป็นลูกผสม
ลูกผสมเนาะ นะครับเอางัวอยู่ทางอำเภอควายอยู่ทางจังหารร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องนะควายอยู่ทางอำเภอจังหารร้อยเอ็ด
รับผสมจริงครับ
นะครับ เอาครับรับผสมจริงนะครับผู้ใดสนใจนะครับเอาก็ลองติดต่อไปเบิ้งนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับผม หาโตแล้วครับ
เอานะครับเบิ้ง ควาย งามนะครับ มีแต่ตัวใหญ่งามๆนะครับพี่น้อง ควายมื้อนี้นะครับผู้ใดหา ควายไปเลี้ยงก็ถือว่าบ่ผิดหวังแล้วครับมื้อนี้ นะครับเต็มตลาดนะครับ ไปเบิ่งแม่ลูกนะครับ แม่ลูกจักบาทแล้วครับผม แม่ลูกมันบ่นี่ อ๋อ <laughs> หลายไปแล้วครับพ่อแม่กับลูก 55,000นะครับเอาลูกตัวเมียนะครับนี่ครับลูกเพิ่น
มันไง
55,000แม่ลูกนะครับลูกตัวที่เท่าไรแล้วพ่อ
เอาไทยอย่างหนึ่งบ่สมเด็จ
แม่นครับ ลูกตัวที่
ลูกที่แรกตัวที่หนึ่ง
ลูกแรกนะ
ลูกที่แรก
ลูกที่แรกนะครับเอาเบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อ
085
085
758
758
8308
8308นะครับเอาแม่ลูกแรกนะครับลูกโตดีนะครับ มาดีนะครับ ถ่ายเต็มนะครับ นี่ครับงัว หน่อยนะครับแม่ว่าได้ผสมอีกเนาะ บ่ทันได้ผสมนะครับ เอาเบิ่ง แม่ลูกหลายไม่ได้แล้วพ่อแม่ลูกคู่นี่ ลูกผู้นี่
หาที่มาครับ
55,000นะครับแม่ลูกผู้นะ
นี่อย่าประจำที่เพิ่น
ประจำขี้ตมใส่กันจังไดดูนี่
แม่นแล้วไม่ได้ใส่แม็กใส่มันเนาะ
ใส่แมสเนี่ย55,000นะครับลูกตัวที่เท่าไรล่ะพ่อนี่
ตัวที่แรกครับ
ลูกแรกเนาะพ่อเนาะ เอาครับมีเบอร์โทรบ่กับพ่อ เบอร์ใดก็พ่อ เอานะครับเป็น55นะครับราคาห้องเพิ่นนะครับ เอา เบอร์ใดก็พ่อเบอร์โทร <laughs> เอาเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ
098
098
647
647
2420
2420นะครับเอาคู่ของพ่อนี่ไล่ไปได้ครับมานำกัน
นี่พวกนี้เอา
โอ้ โอ้คมนี่
ของคนนั้นเลี้ยงเนื้อเพิ่น
โอ้ โอ้ของเคียงเนื้อเพิ่นนะครับเอาเหลือโคมเดียวเนาะ เอาเหลือโคมเดียวนะครับมื้อนี้
ผสมไปแล้วสมเขาเจริญไปแล้ว
ผสมเก่าเจริญบ่พ่อ
2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกว่าเนาะ นะครับอยู่อำเภอใดก็พ่อนี่ อยู่กาฬสินธุ์อำเภอ
อำเภอเมือง
เมืองลำน้ำพานนี่บ่
ตำบลลำพาน
เอาลำพานนะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ งัวงามทาง กาฬสินธุ์เพิ่นนะครับ เอาแม่ดอน นะครับหลายแม่ละพ่อนี่แม่นี่คู่นี่
แม่ลูกสามตัวนี่ไหมค่ะ
แม่ลูก
แม่ลูก นั่นลูกไงเพิ่น
อ๋อลูกใหญ่นี่ลูกน้อยลูกดอน เอาครับหลายไปได้แล้วครับคู่นี่สามตัวนี่
130,000นะค่ะ
130,000นะครับลูกคู่นะครับตัวนั้นลูกตัวแม่เนาะลูกสาว ลูกสาวฟังคุณลูกตัวแม่ด้วยครับพี่น้อง130,000นะครับ130,000นะครับสำหรับ ผู้ หาควายไปเลี้ยงนะครับสามตัวแม่ผสมอีกไป
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ผสมนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
082
082
3011
301
31332
1332นะครับ เอานี่นะครับลูก เพิ่นนะครับเอาแยกตะลูกให้หลายเป็นไหน เอาแต่น้อยๆนี่ แม่
น้อยๆนี่น้อยๆน้อยๆแม่สาวบอกค่ะ
ครับหลายเป็นไหนครับ
45,000ค่ะ
45,000นะครับเอาแต่แม่น้อยนี่45,000นะครับอันนี้แม่เพิ่นนี่ไงนะครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับผม เอาเบิ่ง แม่ลูกนะครับ แม่ลูกผู้นะครับเบิ่งคู่นี่นะครับ แม่ลูกผู้นะครับ หลายไปไหนนอครับแม่ลูกผู้
ลูกเปิดไว้80,000ครับ
เปิดไว้80,000นะครับลูกตัวที่ไหนล่ะครับลูกเพิ่น
ลูกตัวที่สองครับแต่ว่าผม
ลูกตัวที่สองนะครับ
ตัวที่สามสมเจ้าสั้นไว้ครับวันที่ 31 มีนาครับ
ผสมเจ้าสั้นไว้ ผสมมาที่31มีนาเนาะก็ที่เข่า2 เดือนแล้วนะครับที่เข่า2 เดือนแล้วนะครับ
ลูกเพิ่นคลอดวันที่ 16 มกราครับ
ใส่เจ้าสั้น อ๋อครับผมหามีผู้อยากได้นำเบอร์ใดก็ครับเบอร์โทร
080ครับ
080
095
095
3749ครับ
3749นะครับงัวอยู่อำเภอ
อีกเบอร์หนึ่งครับ 062ครับ
062
189
189
2815ครับ
2815นะครับผมงัวอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ครับ
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์นะครับลูกเพิ่นนี่เป็นลูกพ่อใดก่อนนี่
ลูกเพิ่นเขาผสมกล้วยดอนมาครับซึ่งโค้งมากราคา 1,500 ครับ
ผสมควายดอนพี่น้องโอ้ยเบิ่งลูกนะครับสุดยอดเลยครับเดี๋ยวผมขอเบิ่ง
หนาดีครับหู้ดีครับ จับ
ลูกเพิ่นจักหน่อยนะครับ เอาครับลูก เบิ่งนะพี่น้อง ลูกโตดีแห้งนะครับคู่นี้นะครับ เมียใหญ่หนานะครับ140บวกนะครับเอา140บวกนะครับเอาเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้แล้วครับพี่น้อง จะมามีผู้มัก อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ เอาเบิ่ง เอาอะไรขึ้นเบิ่งเนี้ยแม่สาวน้อยไหม <laughs> เอาอะไรขึ้นเบิ่งโชว์นะครับเอาแม่สาวน้อยนะครับโอ้ ผู้บ่าวหน่อยมาเลี้ยงหลายไปไหนล่ะผู้บ่าว ราคา 27,500นะครับแม่สาวน้อยกับประมาณปีกว่าๆนะครับ ปีกว่าๆนะครับอันน้อยๆซ้ำนี่เลยครับจับเข้าอยู่นี่
14,500จ้ะ
14,500เด้อครับพี่น้องนะครับ14,500นะครับเอาฝากเบอร์โทรเนี่ยครับผม
098
098
219
219
8440
8440นะครับเอาเบอร์โทรก็ตามที่ขอให้นะครับ มีผู้มักอยากได้นะครับ เอา เห็นแม่สาวงามๆ ขายไปแล้วบ่ครับแม่สาวนี่หลายไปไหนแล้วพ่อ อ๋อขายไปหลายไปไหนแล้วครับผม 30,000
33,500
33,500นะครับแม่สาวนี่เพิ่นขายแล้วนะครับ เอานะครับ เอาเบิ้งแม่ลูกงามๆของ พ่อเพิ่นนะครับ หลายไปไหนแล้วพ่อคู่นี่
ห้องไว้170,000ครับ
ห้องไว้170,000นะครับ170,000ต่อได้นะครับลูกอันไหนก็ครับเนี่ย ลูกบิ๊กอุทัยนะครับผมลูกบิ๊กอุทัย นะครับลูกสาวได้จักเดือนแล้วก็ครับผม
4 เดือน
4 เดือนนะครับแม่ผสมพ่อได้ไปพ่อ
แม่นี่ว่าท่านได้ถามเขาว่าท่านผสมไปบ่ครับ
แม่บ่หัวผสมไปเนาะนะครับสูงหลายไปได้ครับแม่ส่วน
143ครับ
143วัดนะครับ
วัดแล้วครับ
จากขาหน้านะครับผม143นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก่อนคุณพ่อ
089
089
618
618
1589
1589อยู่อำเภอ
พอให้โลกกันแจ้งครับ
พอไฮโลนะครับอยู่ขอนแก่นนะครับผม เอานะครับติดต่อมาเบิ้งนะครับพี่น้อง นะครับผู้ใดอยากได้ควายงามนะครับเบิ้งลูกเพิ่นก็โตดีนะครับ เอาครับ เบิ้งนะครับ เอานะครับลูกบิ๊กอุทัยนะครับแม่บ่ทันได้ผสมนะครับ เอาครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ เบิ่ง แม่ลูกนะครับ โอ้ไหวมานี่ แม่ลูกนะครับเขายาวๆคาราบาวนะครับ เอาวันนี้เวลา ไล่จ่อมาแล้วพี่น้องนะครับ อาจสิเบิ่งไว้หลายๆนะครับตลาดทางควายมากอะ เริ่มสิเบิดแล้วนะครับควาย นะครับเดี๋ยวเบิ่งแม่ลูกนะครับโค้มสุดท้ายให้เบิ่ง นะครับผม แม่ลูกรับได้แล้วพ่อ เปิดไว้หลายไปได้ครับ 44,000นะครับลูกผูนะครับ 44,000ลูกผูนะครับพี่น้องนะครับให้เบิ่งนะครับ เบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อ บ่ได้พกโทรศัพท์ 44,000นะครับ ตัวผู้นะครับลูกผู้นะครับ เอานะครับ เอาเบิ่ง เอาแม่ ขายแล้ววะครับเนี่ย อ๋อเพิ่นขายแล้วนะครับเดี๋ยวไปเลี้ยง ไปแล้วนะครับพี่น้อง ถือว่าตลาดมื้อนี้ก็คึกคักพอสมควรนะครับ งัวควายก็หลายนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ จากลาพี่น้องไปซ้ำนี้ก่อนนะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องวันนี้เฮาช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสาน พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศนะครับผมเดี๋ยวถ่ายคลิปเบิ่งงัวสาวตัวงามๆนะครับบาซินหลายไปได้แล้วครับพ่อนี่ เปิดไว้ 32,000นะพ่อ นะครับอายุประมาณจักปีแล้วพ่อนี่ ปีกว่าๆเนาะ 32,000ราคาห้องนะครับ เอาครับเบอร์โทรเบอร์ได้ก็พ่อหามีผู้มักนำ 084 743 2635นะครับเอาหามีผู้มักนำแม่สาวนะครับ เอาแข้งขาดีลำยาวสูงประมาณ140บวกอยู่นะครับ หามีผู้มักนะครับ ตลาดคุณก็หลายอยู่พอสมควรนะครับ แม่ลูกโคมไม่ใหญ่นะครับผมเห็น สำหรับ แม่ลูกนะครับ แม่ลูกว่าพ่อ <laughs> หลายไปไหนล่ะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับ 40,000 กว่าบาทนี่ครับลูกเพิ่นนี่ลูกตัวแม่นะครับ 40,000 กว่าบาทนะครับ เอา ลูกตัวแม่นะครับ เบอร์โทรเบอร์ใดก็พอใช้ได้เจะคล้าของเพิ่น หามีผู้อยากได้นำเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม 093
เอาพ่อแม่พี่น้องนะครับวันนี้ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับทางปศุสัตว์จังหวัดนะครับ
3605
เดินทางมาเป็นเกียรตินะครับมาเบิ่งเยี่ยมเยียนตลาดนั้นนะครับ
230 นะครับเอาคู่แม่ลูกนี่นะครับ ห้องไว้เท่าไหร่ก่อน
กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
ราคาห้อง
สำหรับมื้อนี้นะครับก็
45,000นะครับเอาบักคูน้อยดีเด้
ให้ไอ้ ท่านไอ้ ปศุสัตว์จังหวัดนะครับ จะมาพบปะกับพี่น้องให้ห้อยเกษตรกรทุกคนนะครับ
23,000นะครับผู้น้อยขอบคุณหลายๆครับ
เป็นนิมิตหมายดีของเขาเลยนะครับ เชิญครับ
นะครับพี่น้อง มานี่ การซื้อขายคึกคักนะครับ แม่สาวหน่อย
ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง นะครับนายฮ้อยทั้งหลายครับ ผมนายนพดลพินิจครับ
แม่สาวหน่อย
ปศุสัตว์จังหวัดมหาสารคามนะครับวันนี้มากับทีมงานครับวันนี้ครับเราได้เข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับ ตลาดนัด โคกระบือบ้านหันนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามครับ
เอาแม่สาวหน่อยนะครับ โอ้ยของไผล่ะครับแม่นี่
วันนี้ก็เห็นบรรยากาศนะครับของการซื้อขาย
หลายไปแล้วครับผมครูนี่
นะครับของตลาดนัดบ้านเรานะครับ
แม่ลูกนะครับ
ก็คลึกครื้นนะครับ
หลายไปไอ้ครูนี่
ขออนุญาตครับขออนุญาตใช้เสียงนะครับเพื่อประชาสัมพันธ์
14,500 นะครับ อ๋อ 12,500
นะครับ
เอา 125,000
ในเรื่องของ มาตรการในเรื่องของการป้องกันและควบคุม
ลูก SK 520 นะครับลูก SK 520
โรคระบาดนะครับจากการติดเชื้อโคโรนา
นะครับเดี๋ยว
2019 หรือว่าโรคโควิด -19 นะครับให้พวกเราได้รับทราบนะครับพวกเราทราบดีนะครับว่าสถานการณ์ในเรื่องของการระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับ
เอาเบิ่งให้ครับพี่น้อง
ก็ยังอยู่ในมาตรการที่ทางรัฐบาลนะครับให้ความเป็นห่วง
งามนะครับพี่น้องคู่นี้แม่ลูกนะครับ เอานะครับ
นะครับ
125,000ไว้
ที่จะต้อง
เบอร์โทรไว้นะครับไอ้
มาทำให้โรค
083ครับ
083
นี้เนี่ยนะครับมันห่างไกลจากพวกเราครับ
05 05
605
ก็ขอแจ้งให้พวกเราทราบครับว่า
9341
9341นะครับแม่ผสมไปอีกไป
เรื่องของตลาดนัดเนี่ยนะครับ
อ๋อแม่บ้านได้ผสมเนาะ
ที่พวกเราเนี่ยจะมาทำการซื้อขาย
นะครับ เอาลูก SK 520ในจักเดือนแล้วก็
นะครับก็ถือว่าเป็น
ลูกตัวที่ใดเพิ่นครับ
นะครับที่ทาง
ตัวที่สองเนาะ
คณะกรรมการโรคติดต่อ
นะครับงัวอยู่อำเภอโพชัยบ่
ของจังหวัดมหาสารคามนะครับ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเนาะ
ได้ผ่อนปรนนะครับให้มีการเปิดตลาดนัดครับแต่ว่าการเปิดตลาดนัดในครั้งนี้นะครับทางจังหวัดมหาสารคามนะครับ
อำเภอเมืองร้อยเอ็ดนะครับผมคู่นี่แม่สูงประมาณ 155เนาะ นะครับประมาณ 155 ครับพี่น้องแต่ว่า แม่นี่โคมนี่ใหญ่หนานะครับ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราท่านเกียรติศักดิ์จันทรานะครับ
เอา ผู้ใดมัก โคมใหญ่ๆนะครับ
ท่านได้ฝากความห่วงใยมาว่าการที่เราจะเปิดกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตลาดนัดเนี่ย
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ จากลาพี่จากลาน้องไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเบิ้งว่างามทั้ง นะครับสารคามมื้อนี้นะครับ
เราควรจะต้องมีมาตรการในเรื่องของการ
บรรยากาศตลาดถือว่าคึกคัก
ป้องกันและควบคุมโรคครับ
นะครับผม เอา นะครับ
ทุกกิจกรรมครับที่ทาง
ถ่ายคลิปเบิ้ง
คณะกรรมการโรคติดต่อมหาสารคามของเราเนี่ยนะครับได้ผ่อนปรน
งัวแม่สาวนะครับผม หลายไปแล้วนะครับผมแม่สาว ว่า
ให้มีการเปิด
35,000นะครับแม่สาว 35,000 นะครับ
ต้องมีมาตรการในการที่จะ
มันได้ผสมเลยเนาะ
ควบคุมและป้องกันครับวันนี้ครับ
ผสม ผสมตัวไหนก็ครับไป
เรา
ซีไว้ได้จักเดือนแล้วครับ
มาปฏิบัติตนนะครับทางมาตรการทางสาธารณสุขเนี่ยนะครับ
เดือนที่ 3เนาะ ขันมีผู้มักนำเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
ก็เห็นแล้วชื่นใจครับที่พวกเราป้องกันตัวเองโดยการใส่หน้ากากอนามัยหรือว่าแมส
098 625 อะไรครับ
ครับ
8922นะครับแม่สาวทองแรกนะครับผมใส่ซีไว้ 096ได้3
ลงทะเบียน
เดือนกว่าเลยเนาะ
ตลาด นั่นก็หมายถึงว่าเป็นมาตรการที่เราเนี่ย
เอาครับ เอาละครับติดแล้วประกันทองให้ได้ปะ
จำเป็นจะต้องกระทำนะครับ
เอาประกันได้นะครับเอาขอบคุณหลายๆครับผม
ถ้า ว่า นะครับมีผู้หนึ่งผู้ใดเนี่ยนะครับที่ป่วยนะครับ
เบิ่งนะครับ มีผู้มัก นะครับแม่สาวก็มี
หรือพบว่ามีการเกิดโรคเนี่ยเราก็จะต้อง
นะครับ โอ้ขาวๆนี่ตัวจักบาทแล้วครับจับเข้าอยู่นี่
การที่จะเข้าไปติดตาม
ขายแล้ว ตัวแดงนี่เด้
นะครับ หรือการที่จะเข้าไปดูแลท่าน
31,000 เนาะแม่สาว
นะครับ ซึ่งทางสาธารณสุขเนี่ยก็คงจะต้องเข้าไปดำเนินการ
31,000นะพี่น้องตัวแดงนี่นะครับ อายุกับประมาณ
วันนี้ครับได้เห็นแล้วครับว่า
2 ปีถึงไป ประมาณ2 ปีเนาะ
ชีวิตใหม่นะครับหรือว่า New Normal เนี่ยนะครับ
ส่วนสูงก็อยู่ 140 อยู่นะครับ
ที่เราจะต้องปฏิบัติเนี่ย
แดงโบดนะครับแม่สาว
ในกิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ย
นะครับ เบิ้งไข่นะครับ
ทำให้การดำเนินชีวิตของเรา
เอาเครื่องดำนะครับ เดี๋ยวถามเบอร์โทรน้องเพิ่นเบอร์โทรเบอร์ได้ก็ครับ
การเข้ามา ตลาดของเราเนี่ยนะครับไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ
083 562
จำเป็นจะต้องคงไว้นะครับ
3381 นะครับเอาครับขอบคุณหลายๆครับผม
ทีนี้เนี่ย ตลาดครับว่าการเข้า
แม่ลูกเจ้าบาทละพ่อนี่
ครั้งก็ทำให้เกิดความล่าช้านะ
เมียลูกหลายบาทอยู่นี่
เท่าไหร่ล่ะครับ
ครับ
เมียนี่ 47,500เมียนี่ 87
ยุ่งยากกับพวกเรา ทางเราเนี่ยนะครับ
47,500ลูกแม่เนาะเอา
ทำ
อันนั้น
แม่
ให้การเข้ามาซื้อ
ลูกผู
สีนวลเนาะ
ขายและการเข้ามาในตลาดของเราเนี่ย
ลูกตัวแม่ นะครับ อันแม่ลูกภูนี่เด้
สะดวกมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเรามา
87
87 นะครับพี่น้องนั่นลูกภูเพิ่นนะครับ
คุยแนวคิดนะครับว่าทางตลาดเนี่ย
87
มันยังไทย
นะครับ
นะครับ
เขาจะลูกโก้คือยังนี่
จะมี ในเรื่องของการจัดการอย่างไรนะครับ
แม่ผสมอีกไป
เมียมาท่านสม
ที่จะทำให้การซื้อขายและการเข้ามาตลาดของเราเนี่ยได้ง่ายขึ้น
แม่พ่อได้ผสมนะครับ 87 นะครับเอาเบอร์โทรกันนะคุณพ่อ
จุดที่เราเห็นครับก็คือ
เมื่อเอาน้องแคป
เบอร์โทร
เบอร์โทรเราเลยแคป
มาก
เอาเบอร์โทรเบอร์เดียวกันครับเอากับน้องคมนั่นแหละเนาะ
พวกเราจะเข้ามาที่ตลาดเนี่ย
เอาครับมาทีมงานเดียวกันนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งถ่ายลูกเพิ่น
ก็ล่าช้านะครับ ทางตลาดเนี่ยนะครับก็จะมีแนวคิดในการที่จะทำบัตรสมาชิกนะครับให้แก่พวกเราทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ซื้อหรือผู้ขายนะครับ
นะครับผมเบิ้งถ่ายลูกเพิ่น นี่ครับ โอ้เบิ้งลูกเพิ่นนะครับโอ้ลูกตัวดีนะครับ เบิ้งครับลูกตัวดีนะครับผู้นี่ เอาสำหรับผู้
ถ้าเพียงแต่ว่าท่านเนี่ย
มักอยากได้ไปเลี้ยงนะครับ
มาทำบัตรกับ
ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ทางตลาดนะครับท่านก็จะเข้าตลาดได้เร็วขึ้น
โคมนี่นะครับแม่ลูกนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็
ท่านไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องไปลง
จากลากันไปซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ
เสียเวลา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องนะครับ
คัดกรอง
วันนี้ฝ้าวจักหน่อยนะครับเดี๋ยวตอนถึงเวลาเขางานแล้ว
จาก บัตรการที่จะเข้ามาในตลาด
เอาสำหรับ
อันนี้ก็เป็น
คลิปนี้ก็จากลาไปซ้ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับผม
ปีหนึ่งนะครับที่ทางตลาดเนี่ยนะครับ ได้คิดไว้นะครับเพื่อ